สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทาง Facebook Live ของเพจ JS100 Radio นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณทางด้านซอยพัฒนาการ 20 นะครับด้านหลังผมนี่นะครับเป็นคุณเอสุรพันธ์ชาวปากน้ำที่วันนี้นะครับนำบะหมี่เกาลูนมา Kowloon Noodles นะครับมาร่วมแจกที่บริเวณซอยพัฒนาการ 20 ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณเอกันก่อนเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีชาวจสร้อยนะครับ ผมเอสุรพันธ์ชาวปากน้ำนะครับอ๋อมีหูให้ผมฟัง
คืออะไรของพี่ไอ้
อ๋ออันนี้ไม่
ใช่ครับ
ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่พัฒนาการ 20 นะครับก็ทางจสร้อยก็ติดต่อกันมาก็วันนี้ Kowloon Noodles ก็ได้รับเกียรติมาเป็นตัวแทนนะครับร่วมกับชาวนี่ครับมูลที่เด็กลาสเวกัสนะครับก็เป็นผู้มอบทุนทรัพย์มาให้ร่วมกับโครงการนี้ว่าวันนี้เราก็มาแจกเพื่อนพี่น้องก็วันนี้นอกจาก บะหมี่ Kowloon Noodles ของผมแล้วนะครับมีน้ำส้ม34 Orange นะครับของคุณน้าด้วยนะครับแล้วก็มีหน้ากากนะครับ ป้องกันโควิดได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณลานจอดรถของ มานุเกะนะครับ
ครับ
ครับผม
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวเริ่มแจกได้เลยนะครับก็วันนี้
มาเนกุครับผม
มาเนกุอ๋อลานจอดรถของมาเนกุครับผม
มาเนกุ ใช่ครับเป็นโอมาเกะ
คือตัวนี้จะเข้าจากซอยอ่อนนุช17ได้ด้วย
ใช่ครับเข้าได้หลายทางมากครับครับผมวันนี้เราเริ่มลุยแจกกันเลย
เริ่มลุยได้เลยครับผมพี่เอครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่ๆขออนุญาตทำ อาหารมาให้ร่วมทานกันนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างกันด้วยนะครับ
นะครับก็เป็นคุณสุรพันธ์ชาวปากน้ำนะครับก็เป็น นักแสดงนะครับที่เป็นพิธีกรด้วยนะครับซึ่งก็ผันตัวเองมาเปลี่ยนมา ทำเรื่องของฟู้ดทรัคด้วยนะครับเดี๋ยวให้ทางเพจแจก ให้กับประชาชนก่อนนะครับ
อร่อยครับ
อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือคุณอาร์ตนะครับที่นำน้ำส้มนะครับ34 Orange มาร่วมแจกด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกับทางคนที่มารอรับนิดนึงครับ
ครับผมครับอร่อยอร่อยที่ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ขอโทษนะครับสวัสดีครับอยู่ไกลหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะเข้ามา 30ค่ะ
ใกล้ๆนี่นะครับตอนจากโควิดได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับ
เพิ่ง มาจากอีสานค่ะ
อ๋อครับครับผม
ค่ะขอนแก่นนะคะ มาอยู่กับลูกสาวค่ะน้ำมันท่วมไงคะ
อ๋อครับ ครับผมก็
ค่ะ
ต้องมาตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ได้ครับผมวันนี้ก็ต่อได้อีกมื้อหนึ่งเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูทางพี่เอกัน มีเจ้าตัวเล็กมาด้วยนะครับ ผมต้องบอกว่าตอนนี้ที่ผมเห็นสดๆเลยนี่คือ คุณเอเหงื่อท่วมเลยนะคุณผู้ชม
ครับ
ครับตอนนี้ก็ย้ำอีกครั้งเป็น บะหมี่เก้าดูนนะครับของคุณเอสุรพันธ์ชาวปากน้ำนะครับดารานักแสดงนะครับ ที่มาร่วมกับทางจสร้อยเราแล้วก็ทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสด้วยนะครับสำหรับโครงการวันสุขเติมใจให้เต็มอิ่มวันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ก็ทางประชาชนที่มาเข้ามารับแจกตอนนี้นะครับ ดูเรื่องของการรักษาระยะห่างนี่ ก็คุณเอเมื่อสักครู่ที่ก่อนแจกคุณเอก็ช่วยย้ำไปให้แล้วด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ถุงหมดครับลืม เอาเอง ครับ
นะครับก็วันนี้ที่เห็นอยู่นี่ตอนนี้ก็คือเป็นบะหมี่นะครับแล้วก็น้ำส้มกับแมสนะครับที่มีมาประชาชนมาร่วมสมทบด้วยนะครับ ในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับทางด้านของมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะครับที่มาร่วมกับจสร้อยเราก็แน่นอนเลยว่าวันนี้ต้องขอบคุณหลายๆร้านนะครับช่วงนี้ที่มาร่วมกับจสร้อยนะครับที่มา ร่วมกันแจกนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจนะครับส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าจำนวนของ บะหมี่นะครับใกล้ที่จะใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดเต็มทีแล้วนะครับ เห็นว่ามี ลูกเด็กเล็กแดงมาด้วยนะครับ
โอเคครับ ครับผม เดี๋ยวนะจะได้ถือสะดวกไม่กี่ตัวโลด ผมส่งให้ทางนี้แล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้
มี พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาด้วยแล้วมีพี่เดลิเวอร์นะครับ มาร่วมด้วยนะครับ
เลยไม่เอา
พี่ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้จากผลกระทบตรงนี้ได้รับผลกระทบอะไรบ้างเนี่ยวิ่งวินอย่างนี้
คือรายได้หายไปวันละ300-400
300-400เลยเหรอครับครับผมมีค่าใช้จ่ายยังอะไรยังไงบ้างครับพี่
ค่าใช้จ่ายเดือน เลี้ยงลูก ส่งลูกเดือนละ6,000
ครับครับ
ให้แม่เดือน3,000
ครับ
ค่าเช่าที่ค่าวินค่าอะไรจะตกเดือน 20,000 กว่า
เยอะเลย ครับครับผมนะครับวันนี้ก็ตอบไปได้ตรงนี้เนาะ
เดือดร้อนมากอยากให้กลับมาเหมือนเดิมสักที
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณมากเลยครับเป็นกำลังใจให้สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้เริ่มโล่งแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เอกันนะครับพี่เอครับ
ครับผม
เป็นยังไงโอ้โหเหงื่อท่วมเลยพี่
<laughs> เป็นคนเหงื่อเยอะเดี๋ยวผมขอหยิบผ้าไปลง
ครับผม ได้เลยครับได้เลยครับผม ตอนนี้ก็พี่เจมขับรถมาเองเลยนะคุณผู้ชมพี่เอขับรถมาเองเลยนะครับ
ไม่หล่นไม่หล่น
เดี๋ยวแจกก่อน
ได้ยังครับยังครับ
ตอนนี้ก็ประชาชนยังทยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะครับเราต้องการที่จะมาเจอคุณเอนะครับจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็เข้ามาได้นะครับซอยพัฒนาการ 20 นะครับ
ครับ
พี่เอนี้ผมไม่ถามพี่เอไม่ได้เลยอ่ะ
ได้ครับ
ร้านของพี่เอเนี่ยครับเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงไหนบ้าง
เคล็ดลับความอร่อยคือจุดขายผมจะใช้บะหมี่เส้นเล็กอะครับ
ครับ
ครับเป็นบะหมี่ไข่ 100% แล้วก็เกี๊ยวเราเต็มคำเราใส่เกี๊ยวเต็มเลยแล้วก็หมูแดงเนี่ยเราจะมีสูตรเฉพาะแล้วเราก็หมักข้ามคืนครับ
ครับ อันนี้ถือเป็นเมนูยอดฮิตของที่ร้านเลยใช่ไหมครับหรือว่าเป็นเมนูนี้เลย
เป็นเมนู signature เลยครับ
signature เลยครับผม ตอนนี้ประชาชนยังทยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
นะครับ
น้ำต้มให้เพิ่ม
มีลูกเด็กเล็กแดงเข้ามาอยู่ตลอดเลยนะตอนนี้นะครับแล้วก็ประชาชนที่ยังคงที่เพิ่งจะทราบนะครับแล้วก็คือเข้ามาในพื้นที่กันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ โอ้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ตอนนี้เริ่มมีประชาชนเข้ามาอีกแล้วนะครับมีเข้ามาเพิ่มอีกแล้วตอนนี้นะครับ ยังไงระวังรถนิดนึงนะครับ โอ้ตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าคือที่เห็นแต่ตาเปล่าในตอนนี้พี่เองเหงื่อท่วมเลย <laughs> ตอนนี้นะครับเพราะอากาศตรงนี้ก็เมื่อเช้าเนี่ยแถวๆนี้ฝนตก แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างอบอ้าว
ขอบคุณนะครับ
นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมต้องให้ทางพี่เอคุณเอสุรพันธ์เนี่ยครับแนะนำเมนูที่ร้านซึ่งเป็นเมนู signature เมื่อสักครู่นี้แนะนำไปแล้วเดี๋ยวผมย้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ได้เลยครับ
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าต้องเป็นกำลังใจให้กับ
3 คน
ทุกท่านเลยนะครับที่ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบกันไปทั่วหน้าเลยนะครับ
น้ำซุป
นะครับพี่เอครับเดี๋ยวช่วยเปิดดูขอดูเมนูสักกล่องหนึ่งได้ไหมครับครับผม
ได้ครับ ได้ครับ เปิดให้ดู
นี่ครับเป็นหน้าตาของบะหมี่เกี๊ยวนะครับร้าน Kowloon Noodles นะครับอันนี้ถือเป็น signature เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับอันนี้เป็น เมนูเด็ดของเราเลยครับบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
ครับผมแต่คือตอนที่เห็นเนี่ยเกี๊ยวแน่นมากเลยนะคุณผู้ชม
มีคนนะครับ
แล้วตอนนี้ก็จำนวนจะ จวนหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย โอ้จวนหมดแล้วนะจวนหมดแล้วนะครับ เอาละครับตอน เจ้าตัวเล็กมาอีกแล้ว ตอนนี้จำนวนก็ใกล้ที่จะหมดเต็มทีแล้วนะครับคุณผู้ชม อันนี้ขอเท่าไหร่ให้เท่านั้นเลยนะครับพี่เอ
แล้วน้ำส้มจะ หมูแดง
อันนี้อยู่ไกลไหมคุณแม่ครับอยู่ไกลไหมเอ่ย
คะ นี่ไงอยู่เลยตรงนี้ไปหน้าโรงพลาสติกอ่ะค่ะ
ไปนิดเดียวโอเคถือไปนะถือไปนะได้ครับส่งให้นะครับครับผม
ได้เลยครับ อ๋อใช่แถวนี้อิสระ ได้เลยครับ
ก็ตอนนี้ลักษณะของร้านเนี่ยนะครับ ก็คือเป็น food truck นะครับก็สามารถ move ไปได้หลายที่เลยนะครับ แล้วตอนนี้ประชาชนที่ ทราบข่าวนะครับ ก็เข้ามากันนะครับ ตอนนี้ผมย้ำอีกครั้งว่าถ้าเผื่อว่าผู้ชมจะ เข้ามานะครับที่จุดที่ เรากำลังอยู่ด้วยกันในไลฟ์ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้ในซอยพัฒนาการ 20 หรือถ้าเข้ามาอีกทางนึงคืออ่อนนุช 17 นะครับ เลยซอยวัดมหาบุตรมาถ้าเป็นฝั่งอ่อนนุชขาออกเนี่ยนะครับ ก็มาตรงสี่แยกนะครับเลยซอยวัดมหาบุตรมาซอยหนึ่งแล้วเลี้ยวเข้าอ่อนนุช 17 มาตรงมาสุดทาง นะครับ ประมาณสัก 2 กิโลนะครับ2 กิโลเมตรพอมาถึงสามแยกเลี้ยวขวามานิดเดียวครับ เจอกับพวกเราเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ารีบมานิดนึงนะใกล้จะหมดแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาเพิ่มเติมนะครับ ทางด้านของผมน่าจะทางด้านของคุณอัชราบุญสมบูรณ์นะครับ จะมาร่วม ไลฟ์กับพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับคุณอัชราครับ
สวัสดีค่ะ อยากคุยด้วย
อยากคุยด้วยได้เลยครับตอนนี้คุณเอกำลัง
ใกล้หมดหรือยังใกล้หมดแล้วเหรอ
คำ นี้กำลังจวนแล้วครับจวนแล้วครับพี่บูจวนแล้วอีกประมาณ2 3 4 5 6ประมาณ
หกกล่อง
6 7 กล่องประมาณนี้ใกล้หมดแล้วนะน่าจะไม่ พอเนาะ
โหเร็วมากเร็วมาก
เร็วมากเร็วมากคุณอัชรานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุยกัน
นี่กี่โมงครับนี่4 โมง เร็วมาก
เร็วมากแป๊บเดียวไม่ถึงประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะพี่เนาะ
นี่สุเมธาเขาบอกเลย
ครับครับผม
ผมบอกว่าวัน ประมาณ11 โมงเขาอ๋อครึ่งชั่วโมงก็จะ
ครับ ครับผม
ครับ
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาจังหวะให้คุณอัชราคุย
โอ้แล้วจะพอไหมเนี่ยแถวยังยาวอยู่เลย
กับคุณ เอก น่าจะ เหลืออีก2กล่องหมดแล้วนะหมดแล้วนะเหลืออีก2กล่องเท่านั้นนะครับ
ได้เลยครับ
โอ้หมดแล้วนะตอนนี้นะครับ
หมดแล้วครับพี่ขอโทษ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อืม
มาเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณพี่เอกันนะครับอันนี้ต้องเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาฟังให้พี่เอใส่ก่อนเนาะครับ
อ๋อ อันนี้เกี่ยว อ๋อโอเค
คุณอัชราตอนนี้คุณเอสุรพันธ์อยู่ด้วยกันกับพวกเรานะครับครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะที่มาร่วมบุญกันวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลย
ดีใจครับที่ทางจสร้อยติดต่อ Kowloon Noodles มาด้วยครับยินดีมากๆครับ
อืม แล้วธรรมดานี่คือยังไงคะเป็น food truck แล้วไปขายที่ไหนยังไงอะคะคุณเอ
ผมไม่มีหน้าร้านนะครับผมก็รับ
อืม
ออกตามงานเหมาหรือว่าใครจะ
ค่ะ
เหมาให้ไปทำบุญที่ไหนอะไรผมก็ ไปตามหัวใจ กับออเดอร์
อืม แล้วก็เปิดโอกาสให้โพรโมตเลยว่าเราจะดูติดต่อช่องทางได้ไหนบ้างทางเฟซบุ๊กเห็นมีเขียนอยู่ว่าเป็น
ครับ
Kowloon Noodles ใช่ไหมคะที่เห็นตะกี้นี้เมื่อกี้ดู
ใช่ครับผมสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับ Kowloon Noodle นะครับหรือเข้าไปใน
ค่ะ
IG นะครับ Kowloon Noodle เหมือนกัน นะครับติดต่องานเราได้ปกติเราจะออกงานขั้นต่ำก็คือ200ชาม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
12,000บาท
อืมอ
แต่ในกรืณีที่ทำบุญเนี่ย
ม
ผมก็จะมีส่วนลดให้ด้วยครับ
ค่ะ อ๋อสุดยอด
ก็เหลือแค่ 10,000 บาทถ้ากรณีทำบุญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วนี่งานแสดงงานอย่างอื่นยังมีอีกไหมคะนอกเหนือจาก Kowloon Noodles อย่างเดียวแล้วเนี่ยค่ะ
งานแสดงก็แทบจะไม่มีมานานแล้วล่ะครับแต่ก็
อืม ค่ะ
มีที่ถ่ายค้างอยู่คือเรื่องซ่อนกลิ่นทางช่อง3ครับ
ค่ะ อ๋
ก็เหลือถ่ายอีกนี่ตอนนี้มันคลายล็อกดาวน์แล้วก็เดี๋ยวกลับไปถ่ายได้อีกนิดนึงก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีเพิ่งมีอีกเรื่องนึงของทางไทยรัฐทีวีติดต่อมา
อ ค่ะ ค่ะ
ก็รอลุ้นอยู่ว่าจะได้เล่นไหมครับก็
อ๋อขอให้ได้เล่นขอให้
ช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่มีรายได้อะไรก็
อืม
ลำบากเหมือนกันแต่ว่าก็ประคับประคองไปเพราะผมเชื่อว่าคนอื่นที่ลำบากกว่าผมนั้นมีอีกมากมายเยอะแยะอะไรที่เราร่วมด้วยช่วยกันได้ก็
ค่ะ
ช่วยกันทีละนิดละน้อยก็ว่ากันไปครับ
ค่ะสุดยอด แล้วในอนาคตว่าจะมีร้านเป็นของตัวเองไหมคะนอกเหนือจาก Food Truck แบบเนี้ยค่ะ
อนาคตผมก็อยากจะมีร้านเป็นของตัวเองครับจะได้เป็นหลักเป็นแหล่งครับ
อืม
นะฮะก็กำลังมองอยู่ว่าหลังจากเดี๋ยวดูเศรษฐกิจทิศทางของโควิดแล้วในปีหน้าเนี่ยเราน่าจะหา
ค่ะ
location อาจจะเปิดเป็นร้านบะหมี่หรือจะเป็นร้านเนื้อย่างอะไรยังไม่แน่ใจเดี๋ยวรอติดตามชมกันดีกว่า
อืม อืม ได้ได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกคุณเทพดลมีอะไรจะถามคุณเอ
สวัสดีครับ ครับ
ครับผมคุณอาจารย์ตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าคือผมก็บอกว่า
ไหม
พอคือพี่เอสุรพันธ์เนี่ยตอนนี้เหงื่อท่วม นะครับ อยากถามพี่เอนิดนึงคือทำไมถึงเลือกมาเป็นสไตล์ของฟู้ดทรัคครับ
อ๋อคือไอ้ คันนี้เราทำมาเกือบ4 ปีแล้วล่ะครับ
ครับครับ
ตั้งแต่ในตอนนั้นก็ ตอนนั้นกระแสฟู้ดทรัคมันก็ฮิตใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็มองว่าตอนนั้นเราจะไปจอดตรงทองหล่อแต่พอเราออกรถมาปุ๊บ
ครับ
ไอ้กฎหมายของเขาเรียก เทศกิจออกมาพอดีว่าห้ามจอดริมถนน
อ่า ครับ
เราก็เป็นพวก สัมภเวสี <laughs> เล่ร่อนไปเรื่อย
ครับอย่างนี้หลักๆมีไหมที่คือจะไปเหมือนกับขับไปที่ไหนบ่อยๆหรืออะไรแบบเนี้ย
ก็หาจุดจอดไปเรื่อย ไม่หลังๆก็ไม่ได้มีกันแล้วครับว่าการแบบ ไปไหนไหนไม่เป็นหลักแหล่งเนี่ย มันเหนื่อยเหมือนกัน เวลาเตรียมของเวลายกของขึ้นลงเลยครับหลังๆเราก็เลยพยายามจะต้องหาจุดหลักแหล่งให้ได้แต่ก็ยังไม่มีเราก็เลยเน้นเฉพาะรับออกงานอย่างเดียว
ครับได้ก็ติดตามทางเพจได้อย่างเดียว
ฮะ ได้ครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยใครอยากทำบุญที่ไหนหรือว่าคือก่อนหน้านี้ก็มีคือเขาก็ติดต่อผมมาสมมุติว่าให้ไปทำบาที่โรงทำบุญที่โรงพยาบาลนี้
นะครับ ได้
ผมก็จัดการฟับตัวผมเองจะไปทุกครั้งอะครับ
ครับ
ผมก็ไปมอบให้บุคลากรแล้วผมก็ถ่ายรูปแล้วส่งให้กับผู้จ้างวานครับครับผม ประมาณอย่างนั้นฮะ
ครับผมครับยังไงวันนี้ยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยครับพี่ครับผมที่มาร่วมกันนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับผม
ครับอันนี้ก็เป็น
ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศของวันนี้นะครับคุณชลาครับผมเทพดลสิงโตรายงานครับครับ
คุณเทพดลคุณ วรนันท์ยังอยู่ข้างๆไหมคุณวรนันท์ยังอยู่ข้างๆไหม
คุณวรนันท์ยังอยู่ครับ
ไหนขอคุยด้วยสิคะ
เดี๋ยวนะอยู่ ไกลหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อยู่ไกลเหรอ
เดี๋ยวนะเขาอยู่ไกล ครับครับผม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเป็นผู้จัดแจงคิวให้เราในวันนี้
ครับ ครับครับผมอยู่ไกลเดี๋ยวถ้าไม่ทัน
ค่ะ
วิ่งแบบไม่ทันครับผมได้ครับวันชลานี่ก็เป็นบรรยากาศของวันนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยกับมูลนิธิเด็กลาสเวกัสที่มาร่วมกับจส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่ะ
100นะครับ
ค่ะ
ก็คุณเอกสุพันธ์ชาวปากน้ำด้วยนะครับ
โชคดีฝนไม่ตกด้วยนะคุณเทพดล
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับตอนนี้ใกล้ละครึ้มแล้วครับครึ้มมาอีกแล้วนะครับเมื่อเช้าตรงนี้ก็ตกนะครับ
ค่ะ เอาเหรอ เอาเหรอคะ
ครับผมเมื่อเช้ามีตอนนี้ยังมีแฉะมีอะไรอยู่นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรารีบกันเดี๋ยวไปติดตามกันในจุดอื่นๆกันในตลอดทั้งวันนี้นะครับ
อ๋อโชคดีมาก ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้สำหรับที่นี่สวัสดีครับ
มาก็ไม่ถ่ายหรอก